กคศ.เห็นชอบหลักสูตรพัฒนารองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพิ่มความรู้ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษา เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศ.ครั้งที่ 5 ประจำปี 2563 โดยคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์และนางกนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วมประชุมนายอัมพรพินสาเลขาธิการกคศ.เปิดเผยผลการประชุม จากการที่กคศ.ได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักเกณฑ์ว2/2562 แต่เนื่องจากหลักเกณฑ์และวิธีการดังกล่าว ยังไม่ได้กำหนดองค์ความรู้ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ประกอบด้วย ทักษะภาษาอังกฤษ ทักษะดิจิทัล และทักษะภาษาไทยไว้ในหลักสูตร ซึ่งสมรรถนะและทักษะดังกล่าว ได้นำไปใช้พัฒนาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัด และรองศึกษาธิการจังหวัดเช่นกันด้วย ทั้งนี้เพื่อให้ได้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และมีศักยภาพเหมาะสม ในการที่จะขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 พร้อมทั้งได้เห็นควรน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษา 4 ด้านได้แก่ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี มากำหนดเพิ่มเติมไว้ในหลักสูตรในการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งตามหลักเกณฑ์ว2/2562 ต่อไปค่ะ และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ